ญาติกันไปขึ้นมาแล้วก็ทำการฉลอง แต่ทำไมถึงปราสาทในประเทศไทยเนี่ยมันจึงสร้างเกลือแล้วเนี่ยมันสร้างมากอ่ะ ทำไมมันไม่สร้างเป็นชิ้นเป็นอันจักทีอ่ะเพราะอะไรเนี่ย ความหมายมันก็มีอยู่ว่าเอายกตัวอย่าง คือเอาถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างวัดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะ พระก็เยอะวัดก็มาก นะ วัดก็มากพระก็เยอะ แต่จะหาวัดไหนที่มันยิ่งใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาไม่สามารถรวมตัวกันมาสร้างให้มันยิ่งใหญ่ได้ นะไม่สามารถที่จะรวมตัวกันได้ ซึ่งมันจะต่างกันกับศาสนาพราหมณ์ของประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเนี่ยเขาไม่สร้างเลอะเทอะนะ เขาตอนนี้เขาสร้างอัชดำเนี่ยเอา เขาสร้างอัชดำเขาสร้าง วิริยาตมนเทียนต่างๆเนี่ยเอาเขาถามว่า ทำไมเขาไม่ทำไอ้วิราช รามยันมนเทียนเนี่ย เขาเรียกว่าหลังหนึ่งหลังสองหลังสามเนี่ยเขาจะสร้างหลังเดียวเลยเอาให้มันใหญ่ไปเลยเนื้อที่เป็นพันๆไร่ก็ว่ากันไป มันก็เลยเป็นเหตุทำให้อาณาจักรของเขาหรือว่าเมืองมหาจักรพรรดิสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าของไทยเนี่ยอ่ะ อันนี้ก็มาสร้างตรงนี้ก็สร้างตรงนู้นสร้างตรงนู้นสร้างไปสร้างมา พอสร้างไปสร้างมาเสร็จปั๊บอีกคราวนี้เนี่ย มันก็เลยกลายมาเป็นว่าพอมันหมดบุญวาสนาหมดความเสน่หา เขาเรียกหมดศรัทธาต่อครูบาอาจารย์มันก็ร่างและอีกคราวนี้ เวลามันร่างแล้วมันร่างแล้วมันไปไหนเนี่ยร่างแล้วมันก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานแห่งการพูดคุย แต่ว่าวัดร่างแต่คนไม่ได้ร่างนะ คนนี่มันจะเกิดเพิ่มทวีคูณไปประมาณ10 ล้านคนแต่ว่าวัดนี่มันจะลดหายไป แต่คนเพิ่มขึ้นนะ แต่อะไรเราเป็นเหตุที่ทำให้คนนั้นเนี่ยไม่ balance กันกับวัด นะทั้งที่วัดมันก็มากแต่คนนี่มันก็จะศรัทธามากอะนะ มันทำไมมันไม่ balance กันเนี่ย เขาให้เหตุผลว่า คือเขาเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนถ่ายโอนอำนาจของคำว่าสัตว์โลกอะ สัตว์โลกที่จริงๆเนี่ย ที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ค่อยมีบาปมากนะเขาอยู่ไปอยู่บนสวรรค์หมด แล้วก็เขาก็ไม่อยากมาเกิดหรอก ถ้าจะมาเกิดก็รู้สึกว่าจะมาเกิดแบบต้องมีเหตุผลกับเขาอะ แต่ทีนี้ ถ้าในยุคนี้ขึ้นมาเกิดคือกัน ว่าจะเป็นยังไงช่างหัวมันจะมียาบงยาบากินมากมายช่างหัวมันเขาไม่สนเขาให้แต่เกิดก่อนแล้วค่อยมาแก้ไขกันทีหลัง ในที่สุดคนเกิดมากที่สุด พอเกิดมากก็คนก็ไม่ค่อยศรัทธาวัดวาอารามมากเพราะเขาบอกว่าเกิดก่อนแล้วค่อยมาหาทางแก้ไขทีหลัง อันนี้มันก็เลยกลายมาเป็นว่าคนมีบุญจริงๆอ่ะหนึ่ง เข้านิพพานบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นเทวดาบ้างแล้วก็ เป็นนางฟงนางฟ้าบ้างก็อายุไขพวกนี้มันก็ยาวนานเด้ มันไม่ได้ตายเร็วมันกับมนุษย์ซะที่ไหน ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ความศรัทธาของคนในยุคนี้เนี่ยถอยลงเนี่ย เพราะว่ามันเปลี่ยนถ่ายอำนาจเปลี่ยนถ่ายสัตว์โลก บุญคนบุญจริงๆไม่ต้องมาเกิดหรอก ให้มาเกิดให้คนที่พอบุญกระเทินมาเกิดก่อน แล้วก็ให้มันหาวิธีแก้ไขทีหลัง ถ้ามันอดอยากก็ให้มันไปทำงานทำการ ถ้ามันมีพายุฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูกาลใครไปรับจ้างต่างประเทศหากินไป มันมีสติปัญญามันก็คงเอาตัวมันรอดหรอก มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเป็นสัตว์โลกที่เกิดดาแล้วก็แก้ไขตัวเองไปด้วย ทำไมมัน เพราะว่ามันนี่ ไปเข้าห้องน้ำอยู่ข้างนอกแล้วก็ค่อยเดินมา เขาให้เหตุผลว่าเขาจะบูชาด้วยความยิ่งใหญ่ ญาติโยมคนไหนที่จะมาไหว้พระสวดมนต์ก็เอา ไม่ว่ากัน อยากจะมาตั้งความปรารถนา คือไอ้เรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่ว่าถ้ามันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็จะเขียนประวัติให้ละเอียด
สาธุครับ
จะเขียนให้ละเอียดเลยแหละเป็นเล่มขึ้นมาเลยแหละ ตั้งแต่เมืองพญาคอมกับเมืองพญาธรรม
ครับ
คือมันมีเรื่องอยู่บางเรื่องที่หลวงพ่อไม่ได้อธิบายว่า
สั้นๆก็ได้ครับหลวงพ่อ
เมืองทำไมเมืองเนี่ยตั้งแต่ปราสาทตั้งแต่ตามันโตตามันทมเนี่ยไปถึงเชียงใหม่อ่ะ ในประเทศไทยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองพญาธรรม
เมืองพญาธรรม
เมืองพญาธรรมนี้นี่เมืองหลวงของเขาจริงๆเนี่ย เขาอยู่นครสวรรค์
ครับ
เมืองของเขาอ่ะ แต่ทีนี้เมืองเสียมมาเรียบเนี่ย เขาเรียกว่าเมืองพญาขอม
ครับ
เมืองพญาขอมเนี่ย แต่ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าเมืองสองเมืองเนี่ย คือเมืองพญาขอมเนี่ยมีฤาษีเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นอาจารย์
ครับ
แต่เมืองพญาธรรมนี้เนี่ย เขาเรียกว่ามีพระอินทร์เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเป็นเขาเรียกเป็นครู แล้วก็เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่อ่ะ
ครับ
แต่ที่นี่วิชาอาคมจริงๆเนี่ยฤาษีท่านจะเก่ง แต่พญาธรรมนี่เป็นคนมีบุญ แต่ว่ามีแก้ววิเศษมีแก้ววิเศษลงมาจากสวรรค์น่ะเขา มามอบให้อ่ะ มามอบให้เมืองพญาธรรมเอาไว้ เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึกอ่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เมืองเขานี่เมืองพญาธรรมนี่ก็อุดมสมบูรณ์เนี่ย เป็นคนถือศีลถือธรรมอยู่ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งมันมีอยู่วันหนึ่ง พญาขอมนี้นี่มีลูกชาย แต่ทีนี้วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย คือลูกชายของพญาขอมเนี่ยเขาเป็นหนุ่มเลย พอเขาเป็นหนุ่มขึ้นมาก็อยากจะหาภรรยาเนี่ย แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าเลือกทั้งเมืองแล้วมันไม่มีใครถูกใจ ก็เลยได้ข่าวว่ามีลูกสาวของเมืองพญาธรรมเนี่ยเขาเรียกเมืองใกล้เคียง ชื่อว่าเมืองพญาธรรม มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง เขาเรียกว่า งามมันดังเหมือนดังเทพธิดา จำแลงมาจากสวงสวรรค์ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาข่าวก็ลือออกไปหาเมืองพญาขอม พญาขอมนี่ก็เลยส่งคนไปดู ว่ามันงามจริงไหมสมคำล่ำลือหรือเปล่า ก็ปรากฏขึ้นมาว่าถูกต้องตามลักษณะทุกประการ ไม่ว่าจะเล็บไม่ว่าจะอะไรต่างๆฟงฟันต่างๆผมต่างๆสวดทรงต่างๆสวยงามหมด ทีนี้ก็เลยทำให้พญาขอมเนี่ยอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้ มาเป็นไอ้เขาเรียกภรรยาลูกชาย ก็เลยส่งทูตเนี่ยไปเจรจา แต่ทีนี้ ทางนู้นพอแต่ไปเจรจาเสร็จปั๊บทางนู้นก็ไม่ได้ค้านเด้ แต่ค่าสินสอดนี้นี่ไม่นับก็คือหมายความว่าไม่บอกว่าจะเอาขนาดไหน ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็พญาขอมนี่เขาก็เป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วเพชรนิลจินหนาบ้านเขามาก เขาก็เลยจัดส่งเครื่องบรรณาการคือค่าสินสอดเนี่ย เขาบอกว่าค้นไป3 เดือน
โอ้ เยอะ
3 เดือนนี่มันเยอะมากขนาดไหนแต่ว่า มันไอ้3 เดือนนี่มันก็คงจะไม่ค่อยมากแค่นั้นหรอก เพราะอะไรก็มันขนจากเมืองเสียมเรียบไปนครสวรรค์ถามว่ามันไกลหรือไม่ไกล ช้างจะกี่ตัวม้ากี่ตัวงัวกี่ตัว แล้วก็ไอ้เครื่องเสื้อผ้าอะไรต่างๆบรรณาการจะกี่อย่างเพชรนิลจินดาอีก ขนกันไป ก็น่าจะได้คนละเที่ยว2 เที่ยวแหละใช่ไหม
ครับ
ก็เพราะมันขนไปแต่เขาจริงบอกว่าขนกันไป3 เดือนน่ะ